ก็ในการที่จะรับมือหรือเตรียมการในเรื่องราวของการจะเกิดปัญหาอุทกภัย อันนี้จะพูดสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันแล้วกันนะครับ สำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ย ใครที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านตะวันออกนะครับ ด้านตะวันออกกับด้านตะวันตกนี่ไม่เหมือนกันเท่าไหร่ ด้านตะวันออกก็อยากจะขอเรียน ท่านทั้งหลายว่า ผู้คนที่อยู่ในด้านตะวันออกด้านตะวันออกก็คือด้านใจกลางพื้นที่เศรษฐกิจกรุงเทพมหานครนี่แหละครับ เขตต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขตบางซื่อเขตดุสิตเขตอะไรต่างๆรวมไปถึงบางกะปิ ลาดพร้าวอะไรนี่แหละ อันนี้อยากจะเรียนว่าพื้นที่ทั้งหลายเนี่ยอยู่ในเขตการป้องกัน ระบบที่จะ ไม่ให้น้ำมาท่วม พื้นที่แบบที่เนี่ยทั้งหลายแหละ น้ำในที่นี้คือน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเขามีระบบปกป้อง ไม่ให้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งในช่วง ที่ มีน้ำหนุนเข้ามาเนี่ยน้ำหนุนสูงเข้ามาช่วงไปมาน้ำหลากจากภาคจากตอนเหนือลงมาเนี่ย มันก็จะมีระดับสูงก็มากกว่าปกติเขาไม่ให้เข้ามาในพื้นที่แบบนี้นะครับมีระบบปกป้องมานานแล้ว ระบบปกป้องอันนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านพระราชทานให้คิดให้ทำ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2526 หลังจากนั้นก็คิดก็ทำระบบปกป้องอันนี้เรื่อยมานะครับกรุงเทพมหานครนี่เราจะเห็นว่า พื้นที่แบบนี้ เราจะอยู่กันอย่างมีความสุข พอสมควรตามอัตภาพน้ำไม่เข้ามาไหลบ่า นะครับมาท่วมให้เป็นที่หวาดวิตกอย่างที่เป็นกระแส แบบนี้หรอก แล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำฝนที่ตก ในเขตพื้นที่เหล่านี้ตรงๆอ่ะฝนตกตรงๆ ไอ้นี่คนละส่วนกับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็ขอให้แยกกันออกให้ได้ น้ำที่น้ำฝนตกเนี่ยไม่ว่าจะตกถนนสุขุมวิทตกลาดพร้าวตกถนนวิภาวดีไอ้นี่มันอีกส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องราวของการระบายน้ำภายในที่จะดึงน้ำออก ทิ้งไป มันอาจจะเสียเวลาบ้างเพราะว่ามัน ต้องใช้ระบบการระบายน้ำด้วยการสูบน้ำออกไปแค่นั้น นะครับไอ้นี่ผมจึงขอเรียนว่าเรื่องราวของสมรรถภาพการดูแลพื้นที่เนี่ยทางราชการได้ทำมานานแล้ว นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพมหานครในขณะนี้เขาก็มีความสามารถในการจะดูแล ไอ้นี่เราพูดถึงทางศักยภาพกันก่อน ว่า ท่านทั้งหลายอย่าหวาดวิตกจนเกินไป นะครับ มันอาจจะมีน้ำท่วมระบายออกได้ช้า ท่วมอยู่นานท่วมขังอยู่นาน 7-8 ชั่วโมงก็ต้องยอมกัน นะครับไอ้นี่การเตรียมตัวอย่างอื่นเนี่ย สำหรับพื้นที่ที่อยู่นอกเขตคันกั้นน้ำพื้นที่ที่อยู่ริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ว่าฝั่งไหนก็ตามนะครับริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาไอ้เนี่ย ท่านทั้งหลายที่อยู่ในพื้นที่แบบนี้ก็คงจะทราบสถานะของท่านทั้งหลายเองแล้ว มันว่าเวลาน้ำทะเลหนุนสูงมันก็ขึ้นมาสูงชั่วระยะเวลาหนึ่งครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นมันก็ยุบลงไปแล้วก็ขึ้นสูงมาใหม่วันหนึ่งอาจจะมี2 ครั้งหรือวันหนึ่ง ครั้งเดียว ไอ้นี่จะเห็นว่าแต่ละปีแต่ละปีมันเป็นแบบนี้ไม่น่าหวาดวิตกหรอกครับ มาพูดถึงปริมาณน้ำปีนี้ที่มาจากข้างบนเนี่ย ที่มาจากข้างบน ก็เห็นพูดกันมากเหลือเกินน้ำลูกใหญ่น้ำลูกเท่านั้นเท่านี้เนี่ย มันลูกใหญ่แล้วมันก็ใหญ่ละมากกว่าปกติแต่ไม่ได้มากเกินเหตุนะครับไม่ได้มากเกินเหตุอะไร มันเป็นปริมาณน้ำที่มันมีมากตามธรรมชาติตัวเลขน้ำก็ติดตามอยู่ตลอดเวลาก็พยายามจะบอกกล่าวภาวะของน้ำเนี่ย มันไม่ควรจะตื่นตระหนกอะไรนะครับ อย่าไปเทียบกับ พระนครศรีอยุธยาร่ม เขามีเหตุผลอย่างอื่นอีกมีเหตุผลอย่างอื่นอีกมันคนละลักษณะกับกรุงเทพมหานคร ซึ่งน้ำแม่น้ำเจ้าพระยามันจะขึ้น มีระดับสูงขึ้นแล้วก็ลงไปเอื่อยๆ ที่พระนครศรีอยุธยามันน้ำไหลหลากกระทุ้งเลยนะครับไอ้นั้นไม่เอื่อยๆแล้วมันกระทุ้งเลยมันคนละเรื่องมันคนละอย่างพฤติกรรมของน้ำคนละอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่การเตรียมตัวก็ทำใจสบายๆติดตามข่าวสารเหตุการณ์ ที่เขาจะบอกสถานการณ์ว่าปริมาณน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ละวันแต่ละวันเป็นยังไง และใครที่อยู่ข้างในไม่ว่าจะลาดพร้าวสุขุมวิทเนี่ยติดตามเหตุการณ์ฝนนี่แหละครับดีที่สุดฝนมันตกหนักไหมอะไรแบบนี้แต่ฝนมันตกหนักน้ำท่วมขังต้องยอมกันนะครับเพราะว่ามันระบายออกได้ ไม่ค่อยคล่อง ต้องระบายออกด้วยเครื่องสูบน้ำทั้งสิ้น ผมมองดูแล้ว <laughs> ก็ไม่ได้บอกว่าอย่าไปหวาดวิตกนั่นไม่ใช่ <laughs> ก็ต้องเตรียมดูแลว่าถ้าน้ำมันท่วมอะไรอะไรเกิดไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีเหตุสุดวิสัยหรือเปล่าผมยังมองไม่ออกมันจะมีเหตุสุดวิสัยแบบไหนนะฮะก็ไม่อยากจะกล่าวอะไรให้มันเกินเลยนักนะก็อยากจะ ทำความเข้าใจกันแล้วกันจะเรียกว่าเตือนหรือเปล่าไม่ทราบทำความเข้าใจเหตุการณ์ ที่มันเป็นความเป็นจริงนะครับประสบเผชิญมากับเรื่องนี้ในสมัยรับราชการโอ้โหไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปี ปี26ปี38ปีอะไรต่ออะไรมันวิกฤตยิ่งกับ ปีนี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นแน่นอนเรายังผ่านกันมาได้แล้วทำไมกับปีนี้เราจะผ่านกันไม่ได้ ผมก็เชื่อมือกรุงเทพมหานครนะครับ <laughs> ระดับคันกั้นน้ำก็ดีความแข็งแรงคันกั้นน้ำก็ดีฟังดูแล้วเขา รับประกันนี่ครับถ้าเขาอ่อนปวกเปียกเขาไม่ดูแลทะลุทะลวงมาไอ้นี่ก็สุดวิสัยของผมก็เหมือนกันนะ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะเมื่อปีกลายนี้ 2553 ปริมาณน้ำก็ขึ้นระดับสูงในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงในขณะนี้ในปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำ เทียบ ในเหตุการณ์เดียวกันนะครับปีนี้ยังไม่เท่ากับปี 2553 แต่ทำไมถึงอะไรล่ะครับ กระแสรุนแรงเหลือเกิน อย่าไปเทียบกับพระนครศรีอยุธยานะครับ ปัจจัยของน้ำ ที่ทะลุทะลวงแบบนี้มันต่างกัน ไอ้นี่มาจากหลายทางที่พระนครศรีอยุธยาจากแม่น้ำเจ้าพระยาโดยตรงจากแม่น้ำลพบุรีกระแทกจากแม่น้ำป่าสักมาบรรจบเป็นชุมทางน้ำที่เกาะ เขาเรียกว่าเกาะอะไรเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกิดกระบวนการน้ำเพิ่มระดับอย่างรวดเร็ว ไม่มีขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกรุงเทพ ขึ้นขึ้นลงลงเอื่อยๆตามจังหวะของ น้ำทะเลที่ขึ้นลงเป็นประจำ วันหนึ่งจะขึ้นสูงสุดในขณะนี้สูงที่สุดของเข้าประจำวันก็ประมาณ 6 โมงเย็นประมาณสัก30 นาที 40 นาทีหลังจากนั้นก็ลงต่ำลงไป อีกสัก12 ชั่วโมงมันก็ขึ้นมาใหม่เอื่อยๆแบบนี้แหละครับ น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาก็จับตาดูได้ แล้วทำไมเราพอมันระแวดระวังกันไม่ทันเหรอถ้ามันเกิดเนี่ยสูงท้นขึ้นมาระแวดระวังกันทันครับ